สวัสดีครับ ไม่รีวิวไม่ได้แล้วนะจุดจุดนี้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์การเรียนการสอนออนไลน์นะครับ จึงต้องทำให้ครูหลาย ๆ ท่านเนาะมีของเล่นต่างๆ มากมาย อาทิเช่นกล้องเว็บแคมงี้ อาทิเช่นไมโครโฟนงี้ และวันนี้นะครับ เนื่องจากนะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ครูต้องสอนออนไลน์เนาะแล้วครูก็มีความรู้สึกว่าบรรยายสไลด์บรรยาย PowerPoint อย่างเดียวเนี่ยคุณครู อึดอัดครูไม่ได้เขียนกระดาน ครูเลยไปตำเจ้านี่มานะจ๊ะอ่าเมาส์ปากกา เมาส์ปากกา เจ้าตัวนี้ลอย นะจ๊ะ เมาส์ปากกาอันนี้นะ ก็คือยี่ห้อ VINSA นะ ดูจากตรงนี้ยี่ห้อ VINSA ก็ เขาแพ็คมาอย่างดี แต่ว่าครูก็ได้นำ Dettol ไปฉีดแล้วสองรอบเลย เป็นแบบ bubble wrap ชั้นนอก แล้วก็ตรงส่วนพลาสติกนี้ครูก็ได้ฉีดแล้วนะครับ ก็มีฟังก์ชันภาษาญี่ปุ่นเพียบเลยอ่ะ อืม ก็อันนี้เป็นขนาดนะครับ เอ่อหกคูณสิบนิ้วเนาะ ก็คือถ้าเกิดมันเป็นแนวแนวยาวแบบเนี้ย แนวยาวแบบเนี้ยก็คือประมาณ สองร้อยห้าสิบ เซน แล้วก็แนวสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูการแกะกล่องกันเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตปรับกล้องนะ ตึงตึงตึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำกล้องให้ตรงนิดนึง จะดึงตึงตึง ก็อันนี้น่าจะเป็นสาย ชาร์จเนาะสาย ยู เอส บี แถมอะไรบ้าง อันนี้คือเขาเขาแนบมาให้แบบนี้เลยอ่ะ คือมันเป็นของแถมอะเนาะ เดี๋ยวกรีดก่อนนะจ๊ะ อ๋อ อันนี้เป็นของแถม แถมอะไรมา ว้าว แถมหัวปากกามาให้ด้วย นี่นะจ๊ะคุณผู้ชมเป็นหัวปากกา นี่เลยหัวปากกาเห็นไหมเนี่ย อ่า เป็นหัวปากกาต่างๆนะ แถมหัวปากกามาให้ อุ้ยหลายหัวมากนะ เดี๋ยวเราก็แกะกล่องกันเลย มีรูปลักษณ์นะสวยสดงดงามมาก ก็คิดอยู่ตั้งนานแหละว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีเนาะ แต่ด้วยความอึดอัดนะ การลงทุนทางวิชาชีพเป็นสิ่งที่ดีเสมอนะจ๊ะ ติ้งตอง ติ้งตอง อันนี้ซื้อมาสอนเนาะ ไม่ไม่ได้ซื้อมาแจก นะจ๊ะ นะจ๊ะ พยายามแกะอย่างทนุถนอมระมัดระวังที่สุดในโลก และชั้นในเป็นสีดำ ว้าววู้ออกมาแล้วนะจ๊ะ ชั้นนอกหมดประโยชน์ก็ทิ้งไป ชั้นในก็มีเป็นกล่องแบบนี้ ใหญ่พอสมควรเลย เราจะทำการเปิดแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเลย ทำการเปิดขึ้นมา ทะดำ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  แพ็คมาอย่างดีนะจ๊ะ ในกล่องนะจ๊ะ แพ็คมาอย่างดีนะ ก็จะมี เราก็จะเอา เอาฟองน้ำออกก่อน เอาฟองน้ำมาก่อน นะ หน้าจอของเขาก็จะมีนะ ไอ้เจ้าตัวเมาส์ปากกาก็จะคือเป็นกระดานฉนวนนะ ที่สำคัญคือ ปากกาตัวนี้ได้รู้สึกว่าไม่ต้องชาร์จไฟเนาะเราก็บอกว่าอ๋อมันมีความเสมือนกับปากกาจริงๆเลย ไม่ต้องชาร์จแบตนะครับ สามารถเขียนได้เลยนะ มีปากกามาให้ ดูซิมีอะไรแถมมาอีกบ้าง มี เจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าแท่นเสียบปากกา เวลาปุ๊บเราก็วางเสียบฟึสไว้อย่างนี้ อ่า ดู grand handsome ไฮโซไปอีกนะจ๊ะ อ่า ปากกาและแท่นเสียบของนางนะจ๊ะ ต่อไปนอกจากหัวที่แถมมาแล้วก็จะมีหัวที่ติดมากับตัวเครื่องอีกด้วย เอ๊ะ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้ก็คือเรา ว้าว มันเป็นฝา มันเป็นฝาที่แบบเอาไปแบบเนี้ยปึ๊บ เหมือนตลับอะเนาะ แล้วเราก็เอาไปเสียบปากกาของเรา แล้วก็นางก็แถมอันนี้มา นางก็แถม อ๋อ อันนี้ก็คือหัวปากกาที่มากับตัวเครื่อง อันนั้นเป็นหัวปากกาที่แถมมาเนาะ โอเค ทีนี้เราก็ถึงพระเอกของเรานะครับ ก็คือเป็นเจ้าตัวเมาส์ปากกานะครับ อ่ะ ก็มี มีขนาดที่เหมือนกับกระดาษ เอ สี่ เลยครับ ถ้าเราแบบเขียนเนาะ มันจะเหมือนกับกระดาษ เอ สี่ แล้วก็หัวก็เป็นหัวของ ยู เอส บี นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใคร อ่า เรียนออนไลน์เรียนง่ายกับครูปูนะครับ ก็ขอจบการรีวิวในเจ้าตัวเมาส์ปากกาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดจะใช้งานดีอย่างไรหรือไม่ดีอย่างไรก็ต้องขึ้นกับเสียงตอบรับของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองบัวนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ